พี่ โอ้โหมีแฟนซะเด็กเลยระวังจะติดคุกเอานะ
เฮ้ยติดไม่นานหรอกติด2 วันนั่นแหละ
ต้องดูแลน้องฉันดีๆนะจ๊ะ
อ้าวแล้ววันที่ 3
ประหารชีวิตเลย เดี๋ยวนี้เขา train ครบเด็กแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องคบเด็กแล้ว
ครบเด็กแล้ว train ใหม่ train ใหม่
นี่ขนา
เรียนซะด้วย
ดเลือกว่ารุ่นเดียวกันยังสูงกว่าผมเลย
นี่อย่ามาคุยบ้านหลานชาย
มาแล้วครับตอนนี้พระองค์ท่านมาเรา
รักคนเดียวแหละไม่ต้องห่วงหรอกนะ
พูดอะไรงั้นเนี่ย
อ๋อไม่ได้บ่นอะไรผมไม่ได้บ่นอะไรเลย
แอบมีคนอื่นกันแล้วกัน
อ้าวเฮ้
ระวังตัวให้ดีนะพี่นะ เข้ามา
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
โอ้ เฮ้
อ้าวเฮ้ คืนนี้เสนอพี่น้องได้ชมในท้องเรื่องนะครับ เสน่ห์เมียน้อยนะครับ ดูที่ว่า
พี่
เมียน้อยจะมีเสน่ห์กันแบบไหนนะครับ
เข้ามา
เฮ้ย ครับ ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชม